สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะในเรื่องของระบบต่อมไร้ท่อนะคะ นักเรียนจะได้มาเรียนรู้กัน ระบบต่อมไร้ท่อเป็นต่อมที่ไม่มีท่อทำหน้าที่ในการสร้างสารประกอบอินทรีย์เคมี เรียกว่าฮอร์โมน ซึ่งมีความสัมพันธ์ต่อชีวิตของคนเรามากมาย โดยฮอร์โมนจะซึมเข้าสู่กระแสเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายเรา และฮอร์โมนแต่ละชนิดจะทำหน้าที่เฉพาะอย่าง และมีอิทธิพลต่ออวัยวะต่างๆของร่างกายเป็นอย่างมากค่ะ ต่อมไร้ท่อในร่างกายของคนเรานะคะ มีดังนี้ 1. ต่อมใต้สมองหรือต่อมพิทูอิทารีเป็นต่อมไร้ท่อที่มีขนาดเล็ก แต่มีความสำคัญมาก แบ่งออกได้เป็น 2 ส่วนคือ 1. ต่อมใต้สมองส่วนหน้า และ 2. ต่อมใต้สมองส่วนหลัง ต่อมใต้สมองส่วนหน้าทำหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนต่างๆให้กับร่างกาย เช่น ฮอร์โมนกระตุ้นการเจริญเติบโต หรือฮอร์โมนกระตุ้นต่อมไทรอยด์เป็นต้น 2. ต่อมใต้สมองส่วนหลังทำหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนออกซิโตซินที่มีผลต่อการหลั่งน้ำนมและการบีบตัวของมดลูกขณะคลอดบุตร และฮอร์โมนวาโสเพรสซินทำหน้าที่ในการควบคุมสมดุลน้ำของร่างกาย ต่อมไทรอยด์เป็นต่อมที่มีขนาดใหญ่ทำหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนไทรอกซิน ฮอร์โมนนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกายผ่านระบบเผาผลาญพลังงานค่ะ 3. ต่อมพาราไทรอยด์จะอยู่ด้านล่างของต่อมไทรอยด์นะคะ ต่อมพาราไทรอยด์ทำหน้าที่ในการผลิตพาราไทรอยด์ฮอร์โมนที่ควบคุมปริมาณแคลเซียมและฟอสเฟตในเลือด 4. ต่อมไทมัสตั้งอยู่บริเวณทรวงอกทำหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนมาควบคุมระบบภูมิต้านทานโรคในร่างกายเรา 5. ต่อมไพเนียลเป็นต่อมที่มีขนาดเล็กอยู่บริเวณกึ่งกลางของสมองส่วนเซรีบัมสร้างฮอร์โมนเมลาโทนินเพื่อยับยั้งการเจริญของต่อมเพศก่อนเข้าสู่วัยรุ่น 6. ต่อมที่อยู่ในตับอ่อนทำหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนอินซูลินควบคุมปริมาณน้ำตาลในร่างกายของเรา 7. ต่อมหมวกไตมีรูปร่างแบนคล้ายหมวกครอบอยู่บนไตของเราทั้งข้างซ้ายและข้างขวาทำหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมน 3 ตัวนะคะคือ 1. ฮอร์โมนกลูโคคอร์ติคอยด์ซึ่งทำหน้าที่ในการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมัน 2. มิเนอราโลคอร์ติคอยด์ทำหน้าที่ในการควบคุมสมดุลน้ำของร่างกาย และ 3. ฮอร์โมนเพศ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการร่วมผลิตฮอร์โมนเพศจำนวนเล็กน้อย ได้แก่ แอนโดรเจน เอสโตรเจน และโปรเจสเตอโรน สุดท้ายนะคะ ต่อมที่ 8 คือต่อมเพศจะแบ่งออกได้เป็น 2 ต่อมคือต่อมเพศชาย และต่อมเพศหญิง ต่อมเพศชายนะคะ ก็คืออัณฑะทำหน้าที่ในการสร้างอสุจิ ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศชาย และผลิตฮอร์โมน 1 ตัวคือเทสโทสเตอโรน 2. รังไข่ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์ไข่ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศหญิง และผลิตฮอร์โมนของเพศหญิง 2 ตัวคือเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนค่ะ
Oh my God! Wow!
สำหรับในเรื่องของการสร้างเสริมและดำรงประสิทธิภาพการทำงานของระบบต่อมไร้ท่อนะคะ ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนี้ค่ะ 1. บริโภคอาหารที่ถูกต้องเหมาะสม โดยบริโภคอาหารให้ครบ 5 หมู่ และบริโภคอาหารให้เพียงพอกับที่ร่างกายต้องการได้รับในแต่ละวัน 2. การออกกำลังกายนะควรออกกำลังกายอย่างน้อยครั้งละประมาณ 15-30 นาที สัปดาห์ละประมาณ 3-5 ครั้งค่ะ 3. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หรือทำกิจกรรมนันทนาการต่างๆ เพื่อคลายความเครียด 4. ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ 5. หลีกเลี่ยงอบายมุขและสิ่งเสพติดให้โทษ และ 6 นะคะ ควรตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยปีละ 1 ครั้งค่ะ คิดว่านักเรียนบางคนนะคะ ก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันใช่ไหม ว่าร่างกายของเราเนี่ยผลิตฮอร์โมนต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรานะคะดูแลรักษาสุขภาพของร่างกายให้ดี ก็จะทำให้ร่างกายของเรานะคะ ผลิตฮอร์โมนออกมา เพื่อมาทำหน้าที่เฉพาะได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นักเรียนอย่าลืมเข้าไปทบทวนความรู้ใน WTS Platform ด้วยนะคะ หากนักเรียนมีปัญหาหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถติดต่อคุณครูได้ตามช่องทางที่คุณครูได้ให้ไว้นี้นะคะ และพบกันใหม่ในคาบเรียนถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ